สวัสดีครับลี่พาชม EP3 นะครับ วันนี้พามาอยู่ที่ อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีนะครับผมกับโครงการบ้านสวนสบายแลนด์เนาะวันนี้มีแปลง3ไร่ติดถนนทางหลวงมาให้ชมนะครับไปเจอกันเลย ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมเนื้อที่ขนาด3ไร่เนาะ รองรับเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับผ่อน 0% 12 เดือนได้เช่นเดิมนะครับผม นี่ครับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้านะครับติดถนนทางหลวงชนบทสายผู้บอนเขานางสางหัวเนาะ แล้วก็ด้านหน้าหันออกไปทางทิศเหนือนะครับความกว้างก็คือ54เมตรเนาะแล้วก็ด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับผมความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ90 เมตรนะครับ88 เมตรนะครับนี่ครับซ้าย88ขวา90นะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับผมหันไปทางทิศใต้นะครับก็ความกว้างอยู่ที่52เมตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผม ข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะครับผม ก็อย่างที่แจ้งว่าติดถนนสาธารณะนะครับเป็น ทางหลวงชนบทนะครับสายผู้บอนเขานางสางหัวเนาะ ความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับโรยด้วยหินคุกเนาะ บดอัดแน่นเลยนะครับที่สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่3ไร่เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับผม1เลยเหมาะสำหรับผู้ที่อยากมีที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินออมนะครับไม่ว่าจะเป็นการออมที่ดินหรือซื้อปลูกบ้านอยู่อาศัยที่นี่เหมาะมากๆนะครับเพียงตารางวาละ800 บาทเท่านั้นนะครับ ข้อที่2เลยนะครับเหมาะกับการปลูกบ้านพักตากอากาศมากๆนะครับด้วยวิวเขานะครับ360 องศาลมเย็นๆแล้วก็ให้ความรู้สึก อยู่กับธรรมชาติภายในต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ข้อที่3เลยนะครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการนะครับเปิดร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังสินค้านะครับเปิดธุรกิจนะครับเพราะว่าติดกับนี่ครับ ถนนเลยนะครับถนนทางหลวงชนบท เนี่ยครับผมแล้วก็ข้อที่4นะครับผมเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่เนาะที่ต้องการซื้อที่ดินออมที่ดินไว้ให้ลูกๆนะครับเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถแบ่งต่อได้ในอนาคตเนาะก็คือติดถนน3เส้นนะครับไม่ว่าจะแบ่งแนวกว้างแนวยาวยังไงเราก็ได้ถนนครบทุกแปลงแน่ๆนะครับจะแบ่ง1ไร่3แปลงหรือ1ไร่2งาน2แปลงก็ทำได้เช่นกันนะครับสวยมากเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับ เงินผ่อนก็ผ่อน 0% 12 เดือนนะครับเงินสดก็ไปโอนณสถานที่เลยนะครับสำนักงานที่ดินอำเภอเลาขวัญได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้โฉนดลอยนะครับนส4จคุดแดงพร้อมโอนทันทีเลยเนาะก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์เลยภาษีและ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะวันโอนไม่มีแล้วครับเราไปโอนกันฟรีเลยนะครับก็ท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยเนาะเดี๋ยวจะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ก็สนใจมาติดต่อเยี่ยมชมก็ติดต่อล่วงหน้าสัก 1-2 วันนะครับ นี่ครับจะได้มาพบเจอกันเนาะฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับสวยมากๆกับราคาที่จับต้องได้อย่างนี้เลยเนาะ สวัสดีครับ